3 2 1ตอนเช้าไหนตัวแทนชายหญิงเอ่ยที่ถือพานธูปเทียนแผ่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มาเชิญมาข้างหน้าจ้ะ จากการแสดงกลุ่ม1จนถึงกลุ่ม5นะคะเราสามารถสรุปองค์ความรู้นี้ได้อย่างไร เราสามารถสรุปองค์ความรู้ได้ว่ากลุ่มหนึ่ง คือพระอาจารย์โอโมนะคะแสดง เรื่องศรัทธา หรืองมงาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราจะเชื่อมั่นศรัทธาอะไรก็ตามที่นอกเหนือจากศาสนานั้นถือว่าเป็นลัทธิความเชื่อ ไม่แน่ว่าสิ่งที่เรากำลังเชื่ออยู่นั้นอาจจะก่อให้เราเกิดปัญญาเกิดความสุขหรือ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยก็ได้จากความเชื่อความศรัทธานั้นดังนั้นการที่เราจะเชื่อมั่นศรัทธาอะไรบางอย่างจะต้องมีหลักการและเหตุผลรองรับเสมอ กลุ่มที่หนึ่งก็คือพระอาจารย์โอโมนั่นเอง กลุ่มที่5แสดงเป็นกลุ่มที่2รักในวัยเรียนนำโดยพระวิทยากรคือพระมหาสุพจน์สุวรรณจิตโต เรื่องนี้สรุปได้ว่า เมื่อเราอยู่ในวัยเรียนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาเรียนรู้ ถ้าเป็นรักที่จริงผู้ชายก็ต้องรอได้ นานขนาดไหนถ้าเขารักเราจริงก็ต้องรอได้ เมื่อถึงเวลาที่ให้สัจจะกันไว้แล้วผู้ชายก็ควรจะไปทำตามสัจจะ ไม่ใช่ว่ารอกัน1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วพอถึงครบ3 ปีผู้หญิงอาจจะไปเป็นอื่นหรือผู้ชายอาจจะไปเป็นอื่นอันนี้เรียกว่ารักที่ รอการเปลี่ยนแปลงซึ่งเมื่อเราไปให้ความเชื่อมากไปให้เครดิตมากไปให้ใจมากสิ่งที่จะเสียคือตัวเราเองนะทำให้เราเสียเวลาดังนั้นเมื่อเรายังมีโอกาสเป็นนักเรียนจงรีบเร่งเก็บเกี่ยวเอาวิชาความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ กลุ่มที่2อบายมุขแสดงเป็นกลุ่มที่3นำโดยวิทยากรชื่อว่าท่านอาจารย์สำเริงอินทยุง มีชื่อว่า อบายมุข อบายมุข มีอยู่6อย่าง แต่สรุปใจความได้ว่า อบายมุขคือหนทางแห่งความ เสื่อมหรือความชิบหาย ถ้าไปตามทางนี้แล้วแน่นอนแล้วว่าเสียเวลาเสียโอกาสเสียเงินเสียอนาคตนะ ถือว่ามีแต่เสียกับเสียนั่นเอง กลุ่มต่อมาก็คือศีลห้านำโดยพี่พราหมณ์ yasothara สิริภาประภากร นะว่าชุมชนหนึ่งหรือชุมชนไหนสังคมไหนก็ตาม ถ้ามีศีลห้าและปฏิบัติตามศีลห้าชุมชนนั้นก็จะเกิดความสงบสุข แต่ถ้าชุมชนใดขาดศีลธรรมแล้วไซ อย่าว่าแต่ศีลห้าเลย ยกตัวอย่างเป็นการแสดงชุดที่สองก็คือแม้นการกินเหล้า ผิดศีลเพียงข้อที่5ข้อเดียว ก็ยังทำให้สังคมชุมชนเกิดความระส่ำระสายแล้ว แล้วนับภาษาอะไรทั้ง5ข้อ ถ้าไม่มี5ข้อนี้ก็คือแปลว่าชุมชนนั้นสังคมนั้นอยู่ไม่ได้เลย ไม่สงบสุขนะคะ ต่อมากลุ่มที่5ปรัชญางานศพ โดยเฉพาะการจุดตะเกียงไว้ทั้งวันทั้งคืน ส่อแสดงนัยยะว่า ให้ความหมายว่าอะไรคะ จุดตะเกียงในงานศพให้ความหมายว่าอะไร ฮะ เป็นมนุษย์จะต้องแสวงหา สัจธรรมในชีวิตคือความจริงอันประเสริฐหรือแสงสว่างนั่นเอง หรือเรียกว่าอาจจะเป็นธรรมะคำสอนหรือหนทางอันสว่างไสวนั่นเอง ดังนั้นเพียงแค่แสงสว่างหรือเทียนที่จุดในงานศพยังส่อแสดงความหมายอันเลอค่าและงดงามขนาดนี้ แล้วนับภาษาอะไรกับการมัดตราสังมัดแขนมัดขาหยอด เหรียญในปากศพ ใส่เสื้อผ้ากลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงนัยยะปรัชญาคำสอน เพื่อไม่ให้มนุษย์หลงงมงายนั่นเอง ดังนั้น สรุปองค์ความรู้ทั้ง5กลุ่มนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รับก็คือคุณค่าของคุณธรรมและจริยธรรมมีความสำคัญมีความจำเป็นต่อมนุษย์ทุกชีวิตอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทำการขอขมาพระรัตนตรัย แล้วก็บูชาพระรัตนตรัย คุณครูพร้อมกันทุกท่านนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการปิดโครงการเราก็สามารถกลับบ้านได้ โอเคไหมเอ่ย โอเค ผู้ชายนั่งท่าเทพ พระบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา ตัวแทนบันทึกวิดีโอมาข้างหน้านะคะ มาข้างหน้าบันทึกวิดีโอสวยๆนะคะ ดู